สวัสดีครับพบกับช่องทำทุเรียนสไตล์บ้านๆ วันนี้เรา เปิดคลิปมาด้วยเรื่องเชื้อราในดิน ต้นทุเรียนต้นนี้ อายุ 3 ปี 2 เดือน ผมไม่ได้เข้าสวนมาประมาณ 3 วัน วันนี้ก็ได้เข้า สวนแล้วก็ได้มาเห็น ปรากฏว่าต้นนี้ใบเหลืองร่วง เต็มโคนต้น ระยะเวลาแค่ 2 วัน 3 วัน ก็ทุเรียนเป็นโรคแล้วก็อาการหนัก เบื้องต้นผมก็ได้ตรวจสอบดู บริเวณกิ่งและลำต้น และบริเวณโคน ก็ไม่มีน้ำเยิ้มบริเวณลำต้นเลยแล้วก็กิ่ง คิดว่าเชื้อราน่าจะอยู่ในดินนั่นแหละ เกิดขึ้นจากราก และลามขึ้นไปบนกิ่ง อันนี้เบื้องต้นก็ ฉีดยาครับ ยาลา ส่วนยาที่ใช้ฉีดก็ผมใช้เป็น ฟอสอีทิลอลูมิเนียม อัตราก็ตามคำแนะนำของ สลาก ที่ซื้อมา หลังจากนั้นผมก็ ตัดแต่งกิ่งที่เป็นโรคหรือใบเหลือง แต่งออก ผมแต่งออกไปประมาณ 10 กว่ากิ่งครับ เพื่อ ลดการคายน้ำ เพราะ ระบบราก ที่เป็นเชื้อราตอนนี้ ก็ไม่สามารถ ที่จะดูดน้ำและอาหารขึ้นไปได้ เต็มอัตรา อาจจะดูดได้บ้างแต่ก็น้อย ทำให้การคายน้ำเขาเยอะ แต่การดูดน้ำเขาน้อย ควรเน้นการป้องกันมากกว่าการรักษา หลังจากที่ เราได้ฉีดยาเสร็จ เช้ามา วันนี้เราก็มาดู ไม่มีน้ำเยิ้มแล้วก็ตามด้วย ตัดหญ้าบริเวณโคนให้เหลือสั้น เพื่อให้เขาไม่เกิดการ ก่อตัวของ เชื้อราเพิ่มมากขึ้น อันนี้เราก็ ตัดให้มันเตียน ตัดติดดินอย่างนี้นะครับให้เหลือหญ้าไว้นิดหน่อย พอที่จะกัน ความร้อนจากแสงแดดได้เพื่อไม่ให้กระทบกับรากมากไปกว่านี้ เดี๋ยวเราลองมาดูกันครับว่าอาการจะแย่ลงหรือเปล่า ถ้า มีใบร่วงมากขึ้นหรืออาการแย่ลงก็ เราต้องใช้ขั้นสุดท้ายก็คือ การฝังเข็ม นะครับ แต่ทีนี้เราจะลองแค่ฉีดพ่นทางใบดูก่อน แล้วเดี๋ยวผมจะเอาไตรโคโดมามาลาดโคน แล้วก็ลาด ดินบริเวณทรงพุ่ม เพื่อให้ เชื้อไตโคไปทำลาย เชื้อราด้วยกันเอง แต่การให้ไตโคต้องห่างจาก การใช้สารเคมีกลุ่มยาลาประมาณสัก 3-4 วันเพื่อไม่ให้ไตโคเขาตายจากยาลาที่เราฉีด ตอนนี้3 ปี 2 เดือน ก็พยายาม ยื้อไว้รักษาไว้ครับ เสียดาย ปลูกมาตั้งนาน ตอนนี้เราก็ทำได้เท่านี้ครับทำให้โคนเตียน ทีนี้เศษหญ้าบริเวณโคนกับ กิ่งทุเรียนที่เป็นโรคเราก็ตัดมาแล้วก็นำมาเผาไฟ ให้ไกลจากสวนนะครับ เผาทำลายเชื้อให้เชื้อตาย อันนี้ก็เป็นวันที่3ของการรักษานะครับ ก็เข้ามาดูปรากฏว่า อาการหนักขึ้น ใบก็ร่วง มากขึ้น ก็เลยใช้วิธีการ ไม้ตายไปเลยครับ ก็คือการฝังเข็ม ทีนี้วิธีการฝังเข็มของผมก็ ใช้เข็มเป็น ใช้สลิงเป็น50 ซีซี เป็นสลิงใหญ่นิดนึง แล้วก็ ไอตัวหลอดปักเนี่ยครับที่ปักลงไปที่ต้นนี่ ก็เราก็ซื้อมาเป็นชุดเลย ก็ผมจะใช้ยาเป็น ฟอสอีทิลอลูมิเนียมนั่นแหละครับ ผสมน้ำ แล้วก็ผสม สารเร่งซึม ของ ยี่ห้อ ดีๆนะครับที่ใช้แล้วเขาดูดซึมดีๆ เอามาผสมกัน อัตราส่วนที่ผมใช้ก็ น้ำเปล่าประมาณ ไม่ใช่น้ำเปล่าดิน้ำกันก็ประมาณ เท่าไหร่500 ซีซีครึ่งลิตร แล้วก็ยา ฟอสอีทิลก็ใส่ไปประมาณ50 กรัม แล้วก็ยาจับใบ สารเร่งซึม ประมาณ5 ซีซี ผสมคลุกเคล้ารวมกันแล้วก็ เอามาฉีดเข้าต้นก็อัตรา ต่อ1เข็มก็ เข็มละ20 ซีซี ในที่นี้ผมฉีด4เข็มเลย ขั้นตอนการฉีดก็ผมจะฉีดให้ พยายามให้ ไม่ตรงกับกิ่งนะครับ เส้นที่ผมฉีด ชี้ขึ้นไปเนี่ยพยายามหลีกเลี่ยงอย่าให้โดนกิ่ง อย่าให้ตรงกับกิ่ง ให้เขาขึ้นต้นให้สูงที่สุด ประมาณนี้วิธีผม ก็ เราเจาะต้นก็เราก็เจาะแบบ เอียงประมาณ45องศาครับ เพื่อให้น้ำยาไหลลงไปดีๆไม่หกไม่ออก ไอ้เรื่อง การรักษาผมก็ไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่นะครับ คือ อยากจะให้เน้นไปในทาง ป้องกันมากกว่า นะครับถ้าเราป้องกันดีๆก็ มันก็จะไม่เกิด ดีกว่ามาตามแก้มาตามรักษา อันนี้ มันปลายเหตุแล้วครับมันจะยาก ก็ การป้องกันก็มันก็มีอยู่ หลายวิธี หลักๆก็ ตัดแต่งกิ่ง ให้โปร่งให้อากาศถ่ายเท อากาศถ่ายเทได้โอกาสที่จะเกิดโรคก็ยากขึ้น แล้วก็ ตัดหญ้าให้เตียน เพื่อให้เขา ไม่ก่อเชื้อราในดินได้ง่าย หญ้ารกเกินไปก็ไม่ดีครับ แล้วก็ เรื่องที่สองก็ การจัดการธาตุอาหาร โดยเฉพาะแคลเซียมโบรอน เราควรจะใส่ อาหารเติมอาหารให้กับ ต้นทุเรียนให้ครบ 16-17 ธาตุ แล้วก็ แคลเซียมโบรอนเนี่ยเขาจะช่วยเรื่องผนังเซลล์ แข็งแรงเนี่ยเขาก็ จะไม่ เชื้อราจะไม่เจาะเข้าทำลายได้ง่าย และเรื่องที่3ก็ pH เราจัดการ pH ให้เหมาะสม โดย ใส่ปูนโดโลไมต์หรือปูนมาน ทำให้ pH ในดิน ประมาณ 6 ถึง 6.5 เชื้อราเขาก็จะไม่เกิด แล้วก็เรื่องที่4ก็ ใส่ไตรโคโดมาเป็นประจำอย่างน้อยเดือนละครั้ง ถ้าเราทำครบ แบบนี้ก็เชื้อราก็จะเกิดได้ยากครับ ตอนนี้ก็เวลา บ่ายโมงครึ่งนะครับ เมื่อเช้าที่เจาะ ฝังเข็มไปก็เวลาประมาณ8 โมงก็ กี่ชั่วโมงอะ8 9 10 11เที่ยงบ่ายโมง5 ชั่วโมงครึ่ง น้ำยาก็ หมดหลอดละ ผมสั่งใส่ยาไปเข็มละประมาณ20 ซีซี ฝังไป4 เข็มรอบต้น ก็ ไม่รู้มันหมดตั้งแต่กี่โมงนะผมเพิ่งมาดูมันก็ หมดละ3 เข็ม นี่เข็มที่4เหลือหน่อยเดียว เหลือประมาณ5 ซีซี 5 ชั่วโมงครึ่งครับ ยาหมด ก็ได้ผลไม่ได้ผลยังไงก็เดี๋ยว ลองดูครับว่าต้น จะโทรมลงหรือเปล่าหรือจะดีขึ้น ก็ต้องมาลุ้นกันครับต้นนี้3 ปี 2 เดือนละ ก็ไม่อยากให้มันตายครับปลูกมา ก็ เสียดาย ต้นมันก็โตดีครับ3 ปี 2 เดือน ตัดกิ่งออกไปเป็น10 กิ่งเลย เพื่อลดการคายน้ำครับช่วง ทางใบ ยาลาฉีด พ่นทางใบไปครับแล้วก็ ลาด โคนด้วย ฉีดรอบตรงปุ่มทางดินด้วยครับ แล้วก็วันนี้มาก็ เช้าก็ฝังเข็มเลยเพราะว่าผมดูแล้วใบร่วงไม่หยุดเนาะ กลัวมันตายอ่ะก็เลย ต่อเนื่องเลย ก็มีความรู้สึกว่าเขาดูดยาไปหมดเลย ดูดยาดีมากแล้วก็ หวังว่ามันจะรอดนะครับ จะได้ หัวเหวี่ยงผมก็ ทำไป4 หัวเลย หัวมินิ มันจะได้รอบๆไงก็เลยต่อไว้4 หัวเลย ครับเดี๋ยวลองแพนกล้องดูรอบๆต้นครับสภาพก็ เหมือนมันจะ ดีขึ้นหรือคิดไปเองไม่รู้นะครับเหมือนจะดีขึ้น ใบก็เริ่ม หยุดเหลือง หรือว่ามันร่วงซะหมดแล้วก็อันนี้ก็ไม่รู้นะใบเหลืองๆ แล้วเมื่อวานช่วงบ่าย ผมก็ ราดฮิวมัส ฮิวมิกฮิวมัส ราดไปที่บริเวณทรงปุ่มครับ ราดลงดินแล้วก็ราดที่โคนรวมๆกันก็ประมาณ น้ำ10 ลิตรเนาะลองดู โอเคครับ